สบายดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกหม่องบ่อนครับ มิตรที่แกนแฟนที่น่ารักของครูโคกทุกคู่คนครับ พบพ้อกับครูโคกมื้อนี้ก็ท่ามกลางบรรยากาศอันร้อนระอุของทางภาคอีสานครับ ฮ้อนเป็นฮ้อนพี่น้องผม ปรับบรรยากาศ ปรับร่างกายบ่ทัน ครูโคกไข้ไปสองมื้อ เพิ่งสิดีขึ้นแน่ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนครับ ครูโคกหายไปไสน้อว่าซั่น คือบ่ลงคลิปว่าซั่น ก็ด้วยความเป็นห่วงก็โทรมาอยู่หลายสายอยู่ครับ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่เป็นห่วงนะครับ อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ ตามลำดับ <laughs> แต่ก็ยังอ่อนเพลียอยู่บ้าง เป็นหวัดครับ บ่ได้ติดโควิดนะ ท่านผู้พันดีศักดิ์กับท่านรุ่งซังก็เป็นห่วง ไปตรวจโควิดเดี๋ยวนี้ว่าซั่น <laughs> ไปแล้วครับ บ่มีดอกนะครับ บ่มี บ่มี ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ก็สบายใจขึ้นมาในระดับหนึ่งครับ มาพ้อพี่พ้อน้องคือเก่าเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวความคิดฮอดคิดถึงบ่ได้พ้อกันสองมื้อครับ กะปิดกะปล่อยเหลือเกิน คลิปครูโคกก็ได้ จักสิว่าจั่งใดนะครับ นู่นภาวะจำเป็นนะครับ ออกมามื้อนี้ก็อยากเตือนภัยพี่น้องนำซะเด้นะครับ พ้อกับข่าวหลายอันพันแนวนะครับ มีแต่แนวเป็นอันตรายต่อพี่น้องปวงชนชาวไทยนะครับ ประชาชนทั้งหลายนะครับ ผู้ที่เข้ามาติดตามเบิ่งช่องครูโคกให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ อย่าติเจ็บป่วยดูคือครูโคกก็ช่วงนี้ ปีนี้ก็สิถือตามความเชื่อ ทั้งหยังล่ะ ทั้งหมอดงหมอดูก็ดวงบ่ค่อยดีแล้วครับ นะครับ ก็ปิดก็ปล่อยนะ ออกมาเตือนภัยกันครับ ภัยนี่มันมีไปทุกหม่องบ่อน เพราะว่าทุกมื้อนี่ระบบอินเทอร์เน็ต ระบบโลกโซเชียลเนี่ยครับ ทางอิเล็กทรอนิกส์นี่มันเจริญก้าวหน้านะ ถ้าผู้ใดติดตามตามบ่ทัน มันก็ทำให้เป็นเหยื่อ ภัยมีหลายภัยครับพี่น้องผม อย่างเช่น พี่น้องที่เสพข่าว พี่น้องที่ติดตามทางโลกโซเชียลนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนะ ทางออนไลน์นี่ละนะครับ ก็ระวังในเด้อครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ โทรมาเฮารับสายนี่เพียง 2 นาทีเงินเกลี้ยงบัญชีไปเลยเลยครับ มันเฮ็ดจั่งใดบ่ฮู้ล่ะครับ อันตรายเหลือเกิน ถ้าท่านมีญาติพี่น้องก็พยายามบันทึกชื่อในโทรศัพท์ของท่านนั้นไว้นะครับ ว่าผู้ที่ติดต่อติดตามเฮานั่นนะครับ เป็นผู้ใด โทรเข้ามาทางโทรศัพท์นะครับ เป็นเบอร์โทรนะครับ อันตราย บางเทื่อบางทีก็เอาเฮาไปเป็นเงินกู้เลยครับ โทรเข้ามาเฮารับสายปั๊บไปก็เป็นแอปเงินกู้ก็มี เงินกู้เถื่อนครับ แอปเงินกู้เถื่อน เป็นแก๊งเลยเด้อครับ อยู่ต่างประเทศนะครับ นำจับก็บ่ได้ แต่ก็งึดอยู่ดอกนะครับ เงินกู้นอกระบบแบบเถื่อนๆ แบบนี้นะครับ อันเขามีกระทรวงดิจิตอลนะครับ กระทรวงไอ้อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยครับ กระทรวงสื่อสารนี่ เขามีไว้เฮ็ดหยังนะ ครูโคกก็งึดอยู่นะ บ่สามารถที่ไปบล็อกไปกำจัดเขาได้เลย ปล่อยให้มีเกลื่อนนะครับ บ่ว่าท่านสิเบิ่งทางยูทูบ บ่ว่าท่านสิเล่นโทรศัพท์มือถือ ทางติ๊กต็อกก็ตาม แอปเงินกู้ แอปการพนันขึ้นเต็ม เฮ็ดหยังเขาบ่ได้เลยครับ แล้วสิมีไปเฮ็ดหยังล่ะครับ เปลืองภาษีอากรประชาชน โอ้ย สุดยอดแย่ครับ รัฐบาลก็ได้เบิ่งแยงแหน่เด้อครับ แต่ประชาชนเดือดร้อนเหลือเกิน การพนันออนไลน์เต็มเลยครับ บ่แน่เด้ครับ อาจจะมีคนวงในหรือผู้ที่มีผลประโยชน์ที่เป็นอิทธิพลนะครับ เข้าไปควบคุมรัฐบาลแล้วบ่สามารถกำจัดมวลนี้ออกไปได้ มันทำให้ประชาชนเกิดความสงสัยจริงหรือไม่นะ ว่ามีส่วนบ่นะครับ สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนคนไทยและก็ สปป.ลาวบ้างครับ หรือใดบุนี่ก็บ่ฮู้ หรือต่างประเทศเขาก็มีอยู่ก็บ่จักนะครับ พี่น้องผมนะ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องทุกหม่องบ่อนเด้อ ให้ระมัดระวังเหลือเกิน เตือนภัยกันนะครับ อันนี้คือถึงแอปเงินกู้ที่เถื่อนนะครับ กู้ 5,000 ก็ว่า 50,000 จังซี้นะครับ ปรับเปลี่ยนไปได้เบิดนะครับ ระวังสายโทรศัพท์ดีๆ ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย อย่าหลอยเข้าไปกู้ในแอปเถื่อนเด้อ อันตรายเด้อครับ ใช้หนี้บ่เบิดเด้ มีทนายเพิ่นออกมาบอกว่า ทนายบางคน ทนายเพื่อประชาชนก็ออกมาบอกว่า ถ้าผู้ใดถูกโกงจากแอปเงินกู้เถื่อนนี่ บ่ว่าสิเป็นเขากู้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ไปว่ากู้ 5,000 ว่า 50,000 จังซี้นะครับ แล้วก็ทวงถามแบบรำคาญจุกจิกข่มขู่เอาชีวิต แล้วก็เว้าบ่เป็นภาษามนุษย์นะครับ แล้วก็ประจานเฮาทางโลกโซเชียล พี่น้องก็แจ้งความได้เลยเด้อ แจ้งความไว้กับสถานีตำรวจนั่นละ อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ หากจับได้นะครับ หากจับได้ ท่านก็สิได้ชดใช้หนี้เขานั่นล่ะ แต่บ่ได้ชดใช้หนี้แบบหนี้มหาโหดเด้ครับ เพราะว่าศาลสิเป็นผู้สั่งนะครับ หนี้ต้องดอกเบี้ยก็ต้องเป็นไปตาม ดอกเบี้ยก็ให้เป็นไปตามที่ทางธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดนั่นแหละครับ บ่สูง บ่แม่นยืม 5,000 บวกดอกเบี้ย 5,000 เป็น 10,000 จังซี้นะ แต่ปกติมันสิเป็นจังซี้นะครับ พวกแอปเงินกู้เถื่อน ระมัดระวังดีๆ ก็แล้วกันนะ พี่น้องผม แล้วก็การพนันออนไลน์บ่มีผู้ใดได้ผู้ใดดีหรอกครับ ออกมา โอ้โห เอาหน้าตาคนมีชื่อเสียงพร้อม ออกมาโฆษณา แต่ว่าไปลักเอาหน้าตาเขามาเด้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็บ่แม่น เขาก็บ่ได้เฮ็ดจังซี้นะครับ อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ เปิดโทรศัพท์เบิ่งขึ้นมาก็ฮู้นะครับ อันนี้คือเตือนภัยเด้อ ด้วยความหวังดี ภัยอันที่สอง อันนี้เป็นภัยระดับชาติครับ ดูดกินภาษีอากรประชาชน ปล้นโกงนะครับ อันนี้มันสิเป็น ส่วนใหญ่ก็สิเป็นในระดับนักการเมือง หรือผู้มีอิทธิพล มีบารมีเจ้าสัวในระดับคุมรัฐบาลได้ แต่บางพวกบางบ่อนเขาก็เอิ้นว่าพวกพญาปลิงควาย ปลิงนี่มันสิดูดเลือดครับ ดูดเลือดควาย เป็นปลิงตัวใหญ่ เป็นตาย้านนะ คอยสูบเลือดสูบเนื้อนะครับ ในระบบธุรกิจ เศรษฐกิจ ใหญ่บ้างเล็กบ้าง มันก็เอาไป หรือมีการตบทรัพย์กันที่เป็นข่าวนั่นแหละพี่น้องผม อันนี้คือแก๊งพญาปลิงควายนะ สูบเลือดสูบเนื้อ ภาษีอากรพี่น้องประชาชน งบของทางรัฐ รัฐบาลที่ออกมา ไปสู่กระทรวงใดแน่นะครับ ก็มีการแหบการไหม้กันละครับนะ บ่บริสุทธิ์ยุติธรรม บ่ตกถึงมือประชาชนเต็ม 100 เปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าว่าซั่น ถ้าบ่มีการโกงกินกันนั่นนะบ่ครับ ประเทศไทยนี่ ถนนทุกสายบ่ว่าสิทางไปนาก็ตาม แทบสิปูด้วยทองคำพุ้นล่ะครับ งบประมาณมันบ่แม่นน้อยๆ แต่ว่ามันก็หกเหี่ยเสียราดกันไปนะครับ จากสูงลงมาต่ำเป็นทอดๆ ครับพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็ภัยคือกันครับ ดังนั้นการเลือกตั้งที่มีขึ้นต่อไป บ่ว่าสิในระดับใดพี่น้องก็ให้คิดเบิ่งดีๆ นะครับว่าผู้ใดบริสุทธิ์ยุติธรรมนะ ผู้ใดเป็นคนที่ฮักประชาชนอย่างแท้จริง บ่โกงบ่กินนะครับ อีกภัยอีกพวกหนึ่งก็คือภัยปล้นชาติปล้นแผ่นดินคือกัน ที่เป็นข่าวครับ สปก. 4-01 ครับ ซึ่งจากสำนักงาน สปก. ก็คือสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการทำกินของเกษตรกรนะครับ มีไว้ให้ผู้ที่บ่มีที่ทำกินที่เป็นเกษตรกรนะครับ เข้าไปจับจองในแหล่งป่าที่เสื่อมโทรมนะครับ แต่ว่าก็มีข่าวอยู่ป่าเขาใหญ่ครับพี่น้องผม มีผู้มีอิทธิพลบางพวกนะครับ ไปให้ข้าราชการของ สปก. ในแต่ละจังหวัดนะครับ ออกเขต สปก. ก็คือออกเขตเป็นในเขตปฏิรูปที่ดินนะครับ ซึ่งบ่แม่นป่าเสื่อมโทรม ยังเป็นป่าธรรมชาติอยู่นะครับ ให้มาเป็นของตนเอง จ้างนาย ก. ไปเป็นเกษตรกร ไปเป็นเกษตรกร บ่มีหม่องทำกิน ก็ให้เขาไปจับจอง จากนั้นก็ให้เขาขายให้แก่เจ้าของ แล้วก็เปลี่ยนจากที่ สปก. ขึ้นเป็นโฉนด น.ส.3 บ้างนะ เป็นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะ มันกำลังเกิดเหตุกันอยู่ที่เขาใหญ่โคราชนะครับ พี่น้องผมนะ ผู้มีอิทธิพล คนรวยบางกลุ่มก็แปลงจากที่ สปก. เป็นโฉนด กำลังมีเรื่องมีราวกันอยู่ครับ เดี๋ยวนี้ รัฐฟาดรัฐกันอยู่ครับ เดี๋ยวนี้กำลังเป็นที่ข่าวฮือฮา ผู้ใดสิติดคุกก็รับชมกันต่อไป หรือ เรื่องนี้สิกลายเป็นอิหยังล่ะ สิกลายเป็นแค่ เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะ คือเจ้าๆ กันไป บ่มีหยังเกิดขึ้น บ่มีผู้ใดติดคุกนั่นแหละ ธรรมดามันต้องมีคนติดคุก ต้องมีคนทำผิด พวก สปก. ก็ออกทีว่าอ้างแผนที่ อ้างแผนที่ของ สปก. บาดอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเป็นมรดกโลก มีผู้ดูแลอยู่นะครับ เขาก็บอกว่ามันบ่แม่นนะ แผนที่นี่มันไม่ใช่นะ ความจริงมันต้องเป็นแผนที่ แผนที่มันทับกันครับพี่น้องผม บาดคนละฉบับ สุดท้ายต้องใช้กรมแผนที่ทหารนะ จักไผสิผิดไผสิถูกพี่น้องผม เดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าวล่าสุดว่าข้าราชการใน สปก. โคราชย้ายแล้วครับนะ จักสิโดนหยังต่อไป เด้งหน้าเด้งหลังอ่ะ นั่นคือเอาเปรียบกันเกินไปครับ พี่น้องผม บุกรุกพื้นที่ป่าเขาใหญ่ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นป่ามรดกโลกเลยเด้ครับ ขนาดมรดกโลกก็ยังพากันเฮ็ดอยู่เนาะ ตาหน่ายคักนะ เดี๋ยวนี้พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าพ่อเจ้าตำรับแห่ง สปก. 4-01 กำลังรวบรวมข้อมูล เพิ่นบอกว่าสิอภิปรายถาม ตั้งกระทู้สดถามกับรัฐบาลเบิ่งว่ามันเกิดเรื่องแนวนี้ได้จั่งใดนะ พร้อมด้วยพรรคฝ่ายค้าน พรรคก้าวไกลนะครับ เพิ่นสิกล้าสู้เขาบ่ล่ะนะ กล้าถามบ่ล่ะ แต่ที่ผ่านมาก็ถามกันเรื่องอิหยังก็ เหตุเกิดเหตุปะทะสองกลุ่ม ระหว่างกลุ่มรักสถาบันบ่ กับกลุ่มอิหยัง อยู่กรุงเทพฯ พุ้นละนะ สุดท้ายก็ไปอภิปรายกันอยู่ในสภา เอารูปขึ้นมากะ ท่านชาดา ไทยเศรษฐ์ กะตะเพิดกับท่านรองประธานสภานะ ซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานสภาในขณะนั้นนะครับ ก็แสดงว่า โอ้ บ่มีแนวที่ขยาดหวาดกลัวกันเลย บ่มีการเคารพและนบนอบนะ บ่ว่าที่ฝ่ายใดก็ตามล่ะครับ โอ้ย วุ่นวายครับประเทศไทย ดังนั้นจึงส่งข่าวไป บ่แม่นขายหน้าบ้านเจ้าของ หรือเอา เขาเอิ้นว่าหยังอะ เปิดเสื้อออกจากหลังเจ้าของดอกครับพี่น้องผม บ่แม่นควักไส้ให้กากินดอกนะ พี่น้องทางต่างประเทศก็เบิ่งแล้วก็ มันยังมีคนดีอีกหลายคนอยู่ครับ อย่างน้อยก็มีสถาบันอันเป็นที่ยั่งยืนเคารพบูชาของพี่น้องประชาชนอยู่ อย่าสิคิดว่าประเทศไทยสิล่มจมย้อนนักการเมืองชั่วๆ นะ แต่ว่าชุดนี้จักสิชั่วบ่ชั่วเด้ล่ะนะครับ มันถ้ามีชั่วมีดีอยู่ล่ะครับ ผู้ดีก็มี ผู้ชั่วก็มีนะ อันนั้นคือ ให้พี่น้องติดตามข่าวกันนะครับ อย่าสิละเมิดเพิกเฉย เพราะว่าการเมืองคือชีวิตเด้ครับ นะ การที่เว้าที่จาได้ทุกมื้อนี่ ที่ทำคลิปได้ สิมีอยู่มีกิน ก็ย้อนว่าการเมืองนั่นล่ะนะ การเมืองพวกเฮาเป็นผู้เลือกเข้าไป เขากำหนดนโยบาย เขาเป็นผู้จัดสรรงบประมาณนะ เฮาสิมีอยู่มีกิน เศรษฐกิจสิดีบ่ดี มันก็คือการเมืองนะ ดังนั้นการเมืองก็คือชีวิตนั่นแหละ บ่แม่นว่าเลือกไผก็ตายมันส่ำเก่า มันบ่แม่นครับพี่น้อง ปรับความเว้าใหม่เด้อนะครับ อยากให้ประเทศชาติดีขึ้นก็เลือกสรรผู้ที่มีคุณภาพเข้าไปทำหน้าที่ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็เตือนภัยเข้าไปยัง นอกจากสิมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ แก๊งเงินกู้เถื่อนแล้ว เงินกู้นอกระบบนะ แล้วก็แก๊งการพนันออนไลน์แล้ว มันก็ยังมีบางเทื่อบางทีอาจจะเข้าข่ายแก๊งหลอกลวง แก๊งหาคู่ที่หลอกลวงนะพี่น้องนะครับ ทางโลกโซเชียลนะครับ อาจจะตั้งใจหรือบ่ตั้งใจก็ได้ แต่ว่าการหลอกลวงมันเกิดขึ้นแล้ว ความผิดมันเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์นะ ก็ถือว่าเป็นการกระทำที่ทั้งผิดกฎหมาย ทั้งผิดจริยธรรมอันดีงามนะ ถ้าหากผู้ใดอยู่วังวนนี้ก็ให้กลับเนื้อกลับตัวนะครับ อย่าสิได้เฮ็ดอีกต่อไปนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนกันไว้นะครับ มันสิสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติ ออกมาเตือนครับคลิปนี้นะครับ รอยยิ้มอาจจะมีนิดๆ แต่ว่าบ่มีเสียงหัวเราะเท่าที่ควรปานใดพี่น้องผม เนื่องจากว่าสถานการณ์ข่าวต่างๆ มันก็ออกมาแนวนี้นะครับ ถามว่า 10,000 บาทดิจิตอลจะได้รับไหม โอกาสได้รับก็มีหน่อยอยู่ครับนะ เพราะว่าถ้ารัฐบาลเฮ็ดไปนะครับ มันก็สิเข้าข่ายผิด พ.ร.บ. การเงินการคลังของระหว่างประเทศนะครับ รัฐบาลผู้ใดหรือผู้ใดยกมือให้ หรือผู้ใดกล้าเฮ็ด มันก็อาจจะเบื้องหน้าอาจจะนะครับ อยู่ในคุกครับ บ่น้อยปีเด้ครับ 40-50 ปีนี่มันตายคาคุกพุ้นเด้คนนะ เป็นแนวนั้นแหละครับพี่น้องผม ถ้าหากมันผิด พ.ร.บ. การเงินการคลังแล้วนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดเด้อบาด ถ้าบ่เฮ็ดก็ผิดอีกเด้ครับ เพราะว่าได้แถลงนโยบายไปแล้วในการหาเสียงนะครับ ก็สิผิดอีกครับนะ มีสิทธิ์ยุบพรรคยุบพรรค มีสิทธิ์ติดคุกติดตารางอีก ดังนั้นพรรคที่เป็นรัฐบาลคือพรรคเพื่อไทยอยู่ในสภาสถานการณ์ที่กลืนบ่เข้าคายบ่ออก แต่ว่าก็บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกครับ เพิ่นมีวิธีเอาตัวรอดอยู่ดอก เอาตัวรอดที่ถืกอกถืกใจประชาชนส่ำใดบ่รู้ครับนะ เพิ่นแถลงไว้ทีแรกก็ว่า 16 ปีขึ้นไปทุกคนได้เบิดนะ คนละ 10,000 แต่มันบ่ค่อยโดนใจประชาชนปานใดแหมครับนะ มันเป็นเหรียญดิจิตอล คือเหรียญบิตคอยน์นี่แหละครับ มันบ่แม่นเงินไทยเด้ครับ เฮาต้องเอาเงิน 560,000 ล้านบาทนี่ครับ 560,000 ล้านบาท เอาไปแลกไปเป็นเหรียญบิตคอยน์ เป็นเหรียญดิจิตอลนะครับ ซึ่งไม่ใช่สกุลเงินบาทนะ และเงินดิจิทัลมันบ่มีประเทศใดรับรองนะครับ บาดนี้ไปแปลงเป็นเขาจ้างเขาเฮ็ดอีก 30,000 ล้านบาทพุ้นเด้ครับนั่นนะ จ้างเขาเอาเข้าในระบบ จากนั้นก็ในระบบอย่างบล็อกเชนนี่ครับ ก็สินำข้อมูลของพี่น้องนี่ ประชาชนผู้ที่มีอายุ 16 ปี มีสัญชาติไทย เชื้อชาติไทยนี่แหละครับ ขึ้นไปนี่ สิโอนเหรียญเหล่านั้นนะครับ ที่มีมูลค่า 10,000 เท่ากับเงินไทย 10,000 บาทนี่ เข้าไปให้พี่น้อง แล้วพี่น้องก็เอาใช้บัตรนั่นนะครับ ไปจับจ่ายใช้สอย ใช้ได้เฉพาะสิ่งที่เขากำหนดเท่านั้นนะครับ สิ่งที่เขากำหนดก็คือบ่มีหรอกครับ ไปซื้อเอี่ยน ไปซื้อปลา ไปซื้อหน่อไม้ส้ม ไปซื้อผักกะเดา บ่มีครับ ไปซื้อข้าวบ่มีครับ ต้องเป็นสินค้าที่ผลิตจากโรงงานซึ่งเจ้าสัวเขาเฮ็ดเท่านั้น อย่างเช่น บะหมี่ น้ำปลา ผงชูรส น้ำตาล นี่แหละครับ ที่มีอยู่ในร้านสะดวกซื้อ ที่มีอยู่ในร้านค้าใหญ่ๆ แหละครับ เท่านั้นครับ เอาไปแลกเอา บ่แม่นได้ซื้อเลยครับ เอาไปแลก แลกเสร็จแล้ว เบิดกำหนด 6 เดือน รัฐบาลก็ต้องเอาเหรียญดิจิตอลของแต่ละคนรวบรวมไปนี่ ไปแลกคืนมาเป็นเงินบาทอีกเด้ครับ แล้วก็มอบเงินบาทนั่นไปให้เจ้าสัว การแลกคืนอีกก็เสีย 30,000 ล้าน มันเป็นยังไงล่ะครับบาด มันเป็น 60,000 ล้านหมดเลยครับ ถ้าที่ดีเป็นหยังรัฐบาลคือสิโง่แท้ เอาไปเฮ็ดหยังอะจังซั่นนะครับ คันจะแจกซะแท้นั่น เพิ่นว่ากระตุ้นเศรษฐกิจว่าซั่น เงินมันสิหมุนคืนมาว่าซั่น หมุนคืนแล้วมันหมุนคืนเข้าเจ้าสัวนะ ก็ส่ำว่าเอาเงินที่ไปกู้ เพิ่นว่าเงินที่บ่ได้กู้ว่าซั่น ผลสุดท้ายเงินงบประมาณแผ่นดินมันบ่พอ ก็ต้องได้ทำเรื่องกู้ กู้นี่แหละครับ มันผิด พ.ร.บ. การเงินการคลังอยู่ เอา ถ้าสมมุติว่ากู้ได้ กู้ได้แล้วมันเท่ากับเอาเงินที่ทุกคนที่บ่ได้รับหรือได้รับก็ตาม ไปเป็นหนี้ตั้งว่า 600,000 ล้านบาทนี่ครับ ไปเป็นหนี้ 600,000 ล้านบาท แต่ว่าได้ใช้จริงอะนะครับ มีมูลค่าแค่ 10,000 บาท แต่ว่าต้องมาใช้หนี้ 600,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งเจ้าของบ่ได้จับเงินแม้แต่บาทเดียว เงินไปเข้าไสครับ เข้าเจ้าสัวนะ โอ้ย เด็กน้อยอยู่ ป.1 มันก็อ่านออกนะครับ ว่ามันสมควรบ่ ถ้าแน่จริงนะครับ แนะนำให้แจกเป็นเงินบาทเลยครับ แจกเป็นเงินสดเนี่ย เขาสิซื้อหยังก็แล้วแต่เขานะครับ ทั้งๆ ที่จังใดก็ได้เป็นหนี้อยู่แล้วนะ นี่แหละครับ ครูโคกถึงเตือนว่านะ เตือนว่าเลือก ผู้แทนราษฎรของพี่น้องเข้าไปเนี่ย ให้คิดเบิ่งดีๆ ถ้าไปเฮ็ดนโยบายใดผิดพลาดขึ้นมา ถ้ามันบ่สนองตอบต่อความต้องการประชาชน หรือสร้างความเสียหายกับประเทศชาตินี่ เฮาเป็นผู้ใช้หนี้ครับ ประชาชนเป็นผู้เลือกนี่ล่ะเป็นผู้ใช้หนี้ ทุกคู่คนนี่ล่ะนะ อันนี้คือความเป็นจริงครับพี่น้อง ผมบ่ได้โจมตีฝ่ายใดเด้อนะ เลือกตั้งเทื่อต่อไปพี่น้องก็ใช้ดุลยพินิจพิจารณาเบิ่งดีๆ นะครับ ว่าสิเฮ็ดจั่งใด สุดท้ายนะครับ อยากฝากคลิปให้ติดตามครูโคกกับ บ่แม่นช่องที่หาเงินล่ะ บ่เป็นช่องที่โด่งดังอีหยัง แต่ว่าก็เป็นส่ำเม็ดทรายเม็ดเล็กๆ อยากให้พี่น้องเข้าไปติดตามชมคลิปทางยูทูบ ช่องของโจ เรวัต กลิ่นเกษร ดำเนินรายการนะครับ โดยท่านพลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร ท่านเคยเป็นผู้บังคับการกองปราบนี่แหละครับ ขอโทษขออภัยครับ ยศถาบรรดาศักดิ์กับตำแหน่งหน้าที่ทางตำรวจที่ครูโคกบ่สันทัดบ่ฮู้จักคัก แต่เป็นข้าราชการตำรวจระดับสูง เคยทำคุณงามความดีแก่ประเทศชาติมามากมาย ตอนนี้เพิ่นเกษียณอายุราชการแล้ว แต่ว่าความรู้นะ ในบั้นปลายหลังเกษียณแล้วนี่เพิ่นก็อยากถ่ายทอด แล้วก็เสนอแนะแนวทางดีๆ ให้ประชาชนได้รับรู้ ได้ปฏิบัติ เพื่อสังคมที่เกิดความสงบสุข และก็สังคมที่เป็นสังคมที่ดี มีการพึ่งพาอาศัย คนร้ายเบิดไปนะ ผู้ที่ประกอบอาชีพบ่ดี ทำลายประเทศชาตินี่ก็สิบ่มีพลังมาต่อสู้นะครับ อยากแนะนำให้เขาไปเบิ่งคลิป หรือการไลฟ์สดของเพิ่นอยู่ครับ เพิ่นไลฟ์สดทุกมื้อแหละครับ พลตำรวจโทเรวัต พลตำรวจโทเรวัต กลิ่นเกษร หรือในช่องยูทูบเพิ่นที่มีชื่อว่าโจ เรวัต กลิ่นเกษรนะครับ ครูโคกได้ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะ จักเพิ่นอนุญาตบ่อนุญาต ได้แชร์คลิปของเพิ่นอยู่ไปทางเฟซของครูโคก ในกรณีคลิปเกี่ยวกับการนโยบายการป้องกันยาเสพติดนะ โดยเฉพาะยาบ้านะครับ ซึ่งก็ยอมรับว่าทางท่านพลตำรวจ ทางด้านท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณ ชินวัตรเพิ่นทำได้ดีนะครับ ประชาชนจึงให้ความศรัทธาและก็พรรคเพื่อไทย พรรคในเครือข่ายของท่านทักษิณนี่ มีผู้คนเลือกตั้งหลากหลายนะครับ เนื่องจากว่านี่แหละนโยบายนี่แหละครับ แต่ว่าตัวนั้นมันเกิดการผิดพลาดแน่เล็กน้อย เนื่องจากว่า พวกพ่อค้ายาบ้ามันไปฆ่าตัดตอน แล้วก็ถิ่มความผิดให้กับทางรัฐบาลนะครับ ท่านเรวัตเพิ่นเว้าดีๆ ในคลิปนี้ สาธยายบ่เบิดครับ ไปฟังคลิปของเพิ่นก็แล้วกันนะครับ ก็ขอโทษขออภัยมายังท่านเรวัต กลิ่นเกษรนะครับ สิ่งดีๆ ก็อยากให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบ ก็จึงประชาสัมพันธ์สำหรับเอฟซีครูโคก ลองเปิดเข้าไปเบิ่งครับนะ และอาจจะสามารถแก้ปัญหายาบ้า ซึ่งทุกหัวระแหงมีไปเบิดครับนะ รากหญ้านี่ติดงอมแงม สำหรับวันนี้ก็คือที่พบปะกับพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับ พี่น้องผมนะครับ คึดฮอดคึดถึงคือเก่าเหมือนเดิมเด้อ ทุกผู้คนก็ได้ที่เมตตา แล้วก็เป็นมิตรที่ดี มิตรภาพไมตรีที่ดีงามกับครูโคกนะ คนผู้เฒ่าผู้ฮ้ายนะครับ มาเว้ามาจาทางยูทูบเพื่ออยากกระจายข่าวสาร เพื่ออยาก จั่งใดล่ะ มีหมู่มีพวกนะครับ และมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ สังคมจะได้สงบสุขนะครับ เป็นพี่เป็นน้องกันทุกหม่องบ่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกผู้คน สวัสดีครับ